เขาร้องเสียงเหมือนหมูคลานไปมาอยู่ทั่วเรือนคนในเรือนมีบุตรและภรรยาเป็นต้นจับเขาไว้แล้วปิดปากแต่ผลแห่งกรรมเป็นเรื่องที่ใครห้ามไม่ได้นายจุนทะสูกริกนายจุนทะ ที่มีชื่อต่อท้ายว่าสูกริิกนั้นเพราะเป็นคนฆ่าหมูเลี้ยงชีพเป็นประจำเขาเป็นชาวราชครืประกอบการฆ่าหมูอยู่ถึงห้าปีเมื่อฆ่าแล้วก็กินบ้างขายบ้างในสมัยข้าวแพงเขาเอาข้าวบรรทุกเกวียนไปตามชนบทเอาไปแลกลูกหมูบรรทุกลูกหมูกลับมาเต็มเกวียนล้อมเข้าคอก ข้างหลังคอกปลูกผักไว้ให้ลูกหมูกินหมูพวกนั้นกินผักบ้างอุจจาระบ้างอ้วนท้วนสมบูรณ์เมื่อเขาประสงค์จะฆ่าตัวใดก็จับตัวนั้นมัดให้แน่นกับที่แล้วฆ่าทุบด้วยค้อนสี่เหลี่ยมเพื่อให้เนื้อพองหนาขึ้นแล้วง้างปากสอดไม้เข้าไปในช่องฟันกรอกน้ำร้อนให้เดือดพล่านเข้าไปในปาก ด้วยทนานโลหะน้ำร้อนเข้าไปเดือดพล่านอยู่ในท้องขับอุจจาระออกมาทางทวารหนักเขาคอยสังเกตน้ำถ้าน้ำยังขุ่นอยู่ก็แสดงว่าอุจจาระยังไม่หมดถ้าอุจจาระในลำไส้หมดแล้วน้ำที่ออกมาจะใสทีนั้นเขาจะเอาดาบคมตัดศีรษะเอาภาชนะรองเลือด เอาเลือดคลุกเคล้ากับเนื้อแล้วปิ้งนั่งรับประทานกับบุตรภรรยาเขาเลี้ยงชีพโดยทำนองนี้อยู่ถึง55ปีเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณเวลุวันอันไม่ไกลจากบ้านของนายจุนทสูกริกนักเขาไม่เคยถวายอะไรพระศาสดาเลยแม้แต่น้อยบุญอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ ดอกไม้เพียงกำมือหนึ่งก็ไม่เคยบูชาครั้งนั้นโรคชนิดหนึ่งเกิดขึ้นในกายของเขาความเร่าร้อนจากอเวจีมหานรกปรากฏแก่เขาทั้งเป็นทีเดียวท่านกล่าวว่าไฟอเวจีนั้นร้อนนักสามารถทำลายในตาของผู้ยืนห่างถึงร้อยโยน์ได้สมจริง ดังผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าความเร่าร้อนในอเวจีแผ่ไปร้อยโยอดโดยรอบและมีอยู่ตลอดการความร้อนในอเวจีมหานรกนั้นแรงกว่าไฟธรรมดามากนักสมจริงดังที่พระนาคเสนเถระกล่าวอุปมาไว้กับพระเจ้ามิลินว่ามหาบาพิษแม้หินประมาณเท่าเรือนยอด เมื่อทุ่มลงไปในไฟนรกย่อมแหลกละเอียดในทันทีแต่สัตว์ที่เกิดในนรกนั้นย่อมไม่ย่อยยับเพราะกรรมรักษาไว้อำนาจกรรมเป็นไปได้ถึงเพียงนี้อาการเร่าร้อนในกายได้ปรากฏแก่นายจุนทศสุกริกเป็นอันมากอาการที่เหมาะสมแก่กรรมที่เกิดขึ้นคือเขาร้องเสียงเหมือนหมูคลานไปมาอยู่ทั่วเรือน คนในเรือนมีบุตรและภรรยาเป็นต้นจับเขาไว้แล้วปิดปากแต่ผลแห่งกรรมเป็นเรื่องที่ใครห้ามไม่ได้เขาเที่ร้องอยู่ทั่วเรือนคลานสีขาเหมือนหมูเรือนที่อยู่รอบๆไม่ได้หลับนอนเพราะหนวกหูเสียงของเขาบุตรภรรยาปิดประตูหน้าต่างเรือนแล้วปล่อยเขาไว้พวกตนออกไปอยู่ภายนอก จุนทศูกริกร้องคลานไปมาอยู่ทั่วตลอดเจวันพอวันที่8จุนทสูกริกก็ทำกาละคือตายภิกษุทั้งหลายเดินผ่านไปทางนั้นเข้าใจว่าเป็นเสียงสุกรเมื่อกลับสู่เวลวันเข้าเฝ้าพระสาทสดาทูลว่าข้าแต่พระองค์นายจุนทสูกริกปิดประตูเรือนข้าสุกรมาเจดวันแล้ว เขาคงทำงานมงคลอะไรสักอย่างหนึ่งเขาไม่มีเมตตาจิตหรือความการุณาต่อสัตว์เลยแม้เพียงเล็กน้อยผู้หยาบช้าร้ายกาศอย่างนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลยพระสาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเรื่องหาเป็นเช่นนั้นไม่ผลอันเหมาะสมแก่กรรมได้เกิดขึ้นแก่จุนทสูกริกต่างหาก เขาร้อนเพราะไฟอเวจีมหานรกเขาเที่ยวร้องเหมือนหมูอยู่ในเรือนถึง7วันวันนี้วันที่8ปดทำกาละแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรกข้าแต่พระองค์นายจุนทสูกริกต้องเศร้าโศกในโลกนี้แล้วยังต้องไปเกิดในที่อันต้องเศร้าโศกอีกหรืออย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลายผู้ประมาท จะเป็นบรรพชิตหรือคฤรัหั์ก็ตามย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองพระศาสดาตรัสด,ดังนี้แล้วจึงตรัสย้ำว่าผู้ทําบาปย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองคืออยู่ในโลกนี้ก็เศร้าโศกและโลกนี้ไปแล้วก็เศร้าโศกเขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อนเพราะเห็นกรรมอันเศร้าหมองของตนผู้มีกรรมอันเศร้าหมอง เมื่อหวนระลึกขึ้นทีไรจิตใจก็พลันเศร้าหมองผู้มีกรรมอันผ่องแผ้วเมื่อหวนระลึกทีไรใจก็ผ่องใสใจเศร้าหมองชักนำไปสู่ทุคติใจผ่องใสนำไปสู่สุขติจึงควรทำใจให้ผ่องใสด้วยการประกอบกรรมดี